สวัสดีค่ะ พบกับ Sabaijung Station วันนี้พี่จะพามาชมสวนของตัวเองที่ปลูกปลูกเอาไว้นี่ละค่ะ เริ่มมาได้ทั้งสี่เดือนแล้ว ว่าปลูกอะไร ปลูกอะไรไม่เท่าไหร่มีเพื่อนมาถามว่าปลูกอะไรนี่กินได้ไหมปลูกไปทำไมอุยตาย ต้องหาคำตอบให้เขาสักหน่อยค่ะ ก็ที่ปลูกเนี่ยก็เพื่อเป็น ความสบายใจเนาะเราไม่ได้ทำงานประจำคือเกษียณจากการทำงานแล้ว อายุก็หกสิบกว่าละ ก็เลยมาทำสวนเพื่อเราจะได้สบายตานะ มันผ่อนคลายความเครียดสบายใจจริงๆนะคะ แล้วก็ข้อที่สำคัญนะ มันนอนหลับสนิทเลยอะทำสวนเนี่ย มันมันเมื่อยมันเหนื่อยยังไงไม่รู้อะก็หลับสนิทเลยนะคะ ก็ปลูกเอาไว้หลายอย่างเลยมีกุหลาบหลายต้นนะ ก็ไม่ถึงกับเยอะมากหรอกค่ะ ทีนี้เพื่อนก็ถามปลูกแล้วมันกินได้ไหมวะเนี่ยที่เองปลูกปลูกเนี่ยเออมันก็มีบางต้นนะที่กินได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่าจะเอามากินได้ นี่ค่ะต้นแรกต้นแรก ต้องโชว์พราวโชว์ซะหน่อยนี่มอญสุโขทัยค่ะ ปลูกมาได้ อืมนี่แหละสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนค่ะ เอามาทำชาได้นะ ก็เอามาทำชาทำไส้ขนม แต่พี่คงไม่ทำขนมมาทำไม่เป็นนะคะ แล้วก็อาจจะเอามาเป็นส่วนประกอบของสลัดก็ยังได้นะ สลัดโรลพวกนี้นะคะ ต่อมาตอนนี้ โอ้ขอตกไปแล้วนะ ซื้อมาจากตลาดแถววัดพระเงินนะคะ Spirit of Freedom ส่วนอันนี้ก็เป็นนี่ Bishop Castle ค่ะ เป็นกุหลาบที่ก็เอามาใช้ทำชาได้เหมือนกันทำพวกส่วนประกอบในสลัดโรลนะคะ หรือทำพวกไส้ขนม เออกินได้นะ จะบอกให้สกรอน ส่วนพวกนี้ก็ รอเขาออกดอกค่ะ เพิ่งลงไปก็เป็นพวกมอนค่ะ เป็นกุหลาบมอนนะคะ ก็ คิดว่าเขาจะปลูกง่ายนะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง กุหลาบนี่ก็เป็นกุหลาบอีกพันหนึ่งที่เขาบอกว่ากินได้นะคะ นี่นี่ อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ก็คือมอนไกลกังวลนะคะ ก็สามารถที่จะทำชาหรือว่าทำพวกไส้ขนมได้นะคะ ที่ที่บ้านตรงนี้ตอนนี้มีกุหลาบที่สามารถที่น่าจะกินได้อยู่ก็จะมีมอนไกลกังวลนะคะ มอนสุโขทัยบิชอปแล้วก็อีกต้นหนึ่งก็คือต้นน้องน้อยคนนี้ นี่นี่นี่ นี่โอ้ชื่ออาโออิค่ะ เขาบอกว่าทำชาได้เป็นกุหลาบสายพันธุ์ญี่ปุ่นแต่นอกจากกุหลาบที่ปลูกแล้วกินได้พี่ก็ยังมีต้นอื่นๆนะ ไม่นับรวมพวกผักพวกอะไรนะ นี่ต้นนี้ นี่นี่ก็น่าจะใช้ได้ก็คือ มาร์กาเร็ตบอร์เนียวค่ะ ก็ไปแต่งหน้าขนมเนาะ เคยเก็บไปให้ร้านกาแฟแถวบ้านอยู่เหมือนกันค่ะ เอาละต้นไหนอีก อัญชันค่ะ อัญชันอันนี้พี่เพิ่งลงนะ ได้ประมาณเดือนกว่า ไม่ถึงเดือนหรอกนะ เป็นอัญชันดอกซ้อนสีม่วงนะคะ ดอกของเขาเนี่ยก็เอามาตากแห้งทำชา ดอกสดก็มาทำไข่เจียว แล้วก็มาทำน้ำอัญชันก็ยังได้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็ดีก็คือเอามาคั้นเอาน้ำมาพอกผม หมักผมอะเวลาที่เราสระผมมันจะเย็นสบายหัวมากๆเลย แก้ปวดหัวได้นะคะ นี่อ๋อมีอัญชันอีกต้นหนึ่งนี่ต้องโชว์ อันนี้ปลูกมาได้เห็นดอกเห็นอะไรละ น่าจะสองเดือนแล้วล่ะค่ะ สองเดือนกว่าแล้วล่ะ เนี่ย เนี่ยนะคะ ก็ปลูกอยู่ที่หน้า บ้านเล็กๆของพี่ อันนี้เป็น ตรงนี้เป็นส่วนที่เป็นออฟฟิศของนี่นี่ค่ะ เล็บครุฑลังกา นี่เห็นไหม ก็ใบมันก็กินได้ใบอ่อนน่ะ แล้วก็เอามาทำเป็น ที่ใส่อาหารนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่แปลกนะ แล้วก็มีประโยชน์ดีค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่เอามาปลูกไว้นะคะ ส่วนพวกนี้กินไม่ได้หรอกนะคะ ก็เอามาปลูกกันดินพัง ดินตรงนี้มันเทๆ ก็คือต้อยติ่งฝรั่งค่ะ ดอกงามมาก แต่ยังไม่ค่อยได้เห็นดอกเท่าไหร่ เพราะเพิ่งเอามาปักปักปักดำๆเอาไว้นะคะ นอกจากนี้พี่ก็มีสวนครัวด้วยนะคะ มีสวนครัวเล็กๆ ปลูกผัก เอาไว้กินนะคะ ส่วนปลูกใส่กระถางเอาไว้ข้างๆครัวค่ะ เอาไว้สำหรับเวลาใกล้ไม้ใกล้มือนะ เป็นพวกยำ ใส่ยำจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยววันหลังคลิปต่อไปจะพาไปชมค่ะ วันนี้ก็ชมต้นไม้ของพี่ข้างออฟฟิศของพี่ไปก่อนนะ โอเค คลิปนี้คงต้องขอจากไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ว่างๆอย่าลืมแวะมาวะมาเยี่ยมช่องคนเกษียณ การทำงานประจำนะคะ ถ้าเกษียณอายุเนี่ยมันจะกลายเป็นจิตไม่มีชีวิตไปนะคะ อันนี้คือเกษียณจากงานประจำแล้วก็นี่แหละค่ะ ใช้ชีวิตแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สิ่งสำคัญนะ รักษาสุขภาพ แล้วพี่จะเล่าว่าทำไม ต้องบอกว่ารักษาสุขภาพกันเถอะค่ะ บ๊ายบายค่ะ